เซ่งฮวดchannel มื้อนี้ มาเฮ็ดอัน ของเมียให้ชาวบ้าน
บ้านชินจัง
บ้านชิดจัง ง่ายแล้วง่ายพูดบ้านมองเก่าอยู่ ตลาดหน่อยทุกคน มาเฮ็ดใหม่มาเบิ่ง บ่ต้องจ้างสร้าง มา เบิ่งพี่มีลูกน้องผมกำลังเฮ็ดงาน นี่
สติหัวเสน่ห์
ดีนี่แหละนี่เขาสิเฮ็ดได้นี่ เดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูต้มไก่ พิสดารให้เบิ่งเด้อ
ไม่รู้ถูกกันที่สุด
เดี๋ยวให้ฮอดเวลาจับไก่ก่อน ไก่ร้ายข้างนอก
แก้ไขละ
ไก่พอมันนั่นแหละ อยากกันยิ่งเข้ากูผนัง จะได้เขาพี่เปียกพี่ห้อยขัดทาสี ติดแอร์
เสื่องได้
เบิ่งไก่เบิ่งไก่นอนถ่าตายอยู่ ข้างนอกเลย
อะไรสิ ตัวกันเลย
ผมมาสอนงานคุณนะ ว่า เสียบข้อ คือสิห้านะแต่เสียบข้อกันนะ
ว่าเลย ห้าบ่ เออที่ไม่ใช่บ่
กีนนี่เวลาเขาหัก
เออ
เวลาเขาหักคัตเตอร์เขาหักตามห้อยเด้อสร้าง
ยังไงเป็นยังไงสมบัติ ยังไง
ก็จะลื้อขึ้นว่า สวยเลย เฮ็ดงานนี่คือบ่รอบคอบบ่ขีดยาว เห็นบ่ครับมันก็สิผิดพลาดแนวนี้ นะเห็นบ่มันก็เป็นสองมันเป็นขีดสองขีดบ่ะ ไอ้ผมบอกมันกล่องข้าวเดียวเลยบ่ได้เรื่องเลย นี่แต่ปล่อยให้เฮ็ดพุทธก็บ่ได้เด้มันสิบ่ได้เอา
ถูกป่ะ
นี่เด้อครับเห็นบ่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่การเฮ็ดงานมันเรียบร้อยนี่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ครับผมบอกกล่องข้าวเดียวเพิ่มบ่ได้
โอ้ยไม่ถือตัว
บ่ได้เรื่องเขาไม่จักหน่อยแน่เห็นบ่เห็นบ่ บ่เรื่องเขาไม่จักหน่อยเบี้ยวซ้ำ เพิ่มบ่ได้ต้องได้ลงมือเองพี่น้อง นายดิ ห้องก็เย็นขนาดนี้ตอนนี้ ที่มาเกาะ น่ะนี่ห้องวิธีการตัดเคยยิบซ้ำนี่ปั๊บเห็นบ่มันก็ภาพออกมา มันก็อุบูดิปีจังหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ผมผ่านนิดนึงบ่ได้เบิ่งคุ้มสร้าง กล้าบอกกล่อง นี่ครับขีดเท่ากับแบ่งแผ่นเพราะ มันบ่เปเลย
ไป
ขีดตัด มีดนี่เข้าเว้ยแนวนี้มันสิเสียผมบ่หั่น เบิ่งเด้อเบิ่งเอานี่วิธีแก้ว่าเบิ่งวิธีแก้ นี่เห็นบ่ ปาดตัวนี้มันปูดไปดอกกระเรียบเพื่อเอา นี่แต่มันเปื้อน แต่ปกติถ้าผมคุมงานละเอียดบ่มีเลยปาดแนวนี้คือตัดเรียบปั๊บเลย
ยังบ่พากันยับดี
มาผมสิมาสอนวิธียิงไปเนี่ย มาเบิ่งอย่าบอกอย่าบอก ขนาดโค้งบ้านเบี้ยวได้พี่น้อง มาผมสิยิง ยิง
เออ
โอ้ย กำลังยิงเลย
นี่ดีเขาเป็นไง นี่ดีกัน ไม่เอาใหม่ โอ้ย เดี๋ยวนี้อะไร
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
เดี๋ยวต้องโค้งใหม่แล้ว
เดียว
บางที่คนโค้งมาเนี่ย
โค้งไม้โค้งไม้เบี้ยวครับ
นี่ดิ บางที่ก็โหดเลยมันแก้งาน
นี่วิธียิงผมเห็นเขาเบิ่ง ไปพ่อก่อนเดี๋ยวสิต้มไก่สู้กินมื้อ ให้เด็กคนเฮ็ดเดี๋ยวผมสิคุมงานต่อเด้อ อันนี้ห้องเสื้อห้องยังละ
เอาเสีย
ไปพ่อ เดี๋ยวสิผมสิเด็กๆหัดเฮ็ดนะ เฮ็ดให้เบิ่งนะมาหัดเฮ็ดครับ หัดเฮ็ดหัดเฮ็ด เห็นบ่ล่ะเห็นบ่เห็นบ่ถ้ายิงบ่เป็นก็สิต้องยิงสองเทื่อแน่เห็นบ่ครับ เฮ้ยนะ ไปนั่งหาแล้วสิคุมงาน อ้าว ต้องมีแนวเว้าแน่นอนเจ้าเสื้อไป
ไปซื้อห้อง อะไร โอ้โหจะ
แม่งเอ้ยพยยุทธจะได้ขายเขาเปรี้ยวครับกู
ใส่บ้างนะใส่ไปได้เลย
กูจะไปลองเรียนโซโกโบ
ไม่อยาก
โอ้
เอาเปรี้ยว
ขายเขาเปรี้ยวครับกู บ่ใส่เขาเต็มกล่อง
นอน นี่ ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ดบ้านโดเรมอน
ชินจังว่าแม่นบ่
เสียดายว่าได้กินไก่ตอกมัน สองตัวพี่น้องสองตัวมันถือตะแคงผมเหนียวมันแล้วมันตามตะแคง ยังไงมึง อย่าจื้อ เดี๋ยวเราเบิ่งตอนต้ม ใส่ใบอัน
ใบม่อน
ใบม่อน ใบม่อนหาเสียกไง
ใจกันสู้
อย่าฟ้าวเอ้า
ไก่ มานี่ เครื่องต้มเกลือลงเลยเด้อเกลือ เครื่องต้มใบมะกรูดนี่เฮาสี ยังไงหอมยาซอยเด้น้ำมันหอมบวก ไปซีกลง เดี๋ยวเฮาเอาไก่ลงสับไก่เรียกเลย
อย่าฟ้าวเอ้า
ลืมใบมอน นี่ ลงหม้อ สับไก่สับไก่
เอาตัวไหนเลย เดี๋ยว โอ้ไก่หลายไปบ้าน
ไปบ่ไป มาเสียไปใส่หม้อไปดิมา ยกมาในตู้
ไปไหม เอา
นี่ครับแล้ว มา
เออโอ้ยเหี้ยไม่ถือตีนกู
น้ำห่อนน้ำห่อน ย่านผู้ส้มผู้เสือมันห่อนดิ ต้มไก่ต้มไก่บ้าน มันแล่นตามมาแข่งผมสองตัว ส่วนเมนูกันบริไทยเนี่ยเมาอย่างนี้พี่บอย เอาฝากตุ้ยไปไปเบิ่งตอนสุกตอนกินอีกทีหนึ่งไป
รอกินเลยรอกิน
มาเลี้ยวแล้วต้มไก่เอาแล้ว เอ้ย มันห่อน
โอ้เด็ดเด็ดเด็ด
บัว
เบิ่ง
การไก่
การตัวนี้
เอาการสุตุตุโซ่ ตัวที่สองนะครับนี่จังไทยตัวแรกหิวแห้ง เมื่อที่น้ำยังบ่มี โหดร้ายใบม่อน ใบบักฮุงปะนั่น กันไก่ เฮ้ย
โอ้เด็ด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 เชฟตุ่งเด็ดเลย ปวดเจียวนะ
อืม อ่า อ่า
สิแตกเลย
ก็พูด
สิแตกมันจะเสียโอ้ยโห
เอากันไกลจะข้ามหุ้ยไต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 พ่อไตครับ
โอ้เดี๋ยวแนวเด็ดพูด
ตับดิตับตีไหม
ใช่วะ
เอาพ่อ มือ พามเลยอ่ะ ไหว ไปหามึงเสา มันหยุดครับวันนี้วันอาทิตย์ เล่นทองแล้วครับ เพื่อขาไก่สู้กิน ว่าเมื่อเช้ากินอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ว้าวเสียบแล้ว
ปิดคลิปแล้วเด้ ไป อย่าลืม เซ่งฮวด channel Subscribe ไลค์แชร์
เขากระดิ่งติ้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 ง
บ่ปันไหนเบิ่งแน่เบิ่ง เบิ่งหลายๆ ไปบ๊ายบาย โคตรฮ้อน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 ไปจังไหนไปจังไหนฮ้อนไปจังไหน
เสียบหลายเฮ็ดเอง
แต่ว่า